สวยแตก
The situation is critical. Stand your ground. Defend at all costs.
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โจ what's up ดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Delta Force Hawk Ops นะหรือว่า Delta Force นั่นเองนะครับ เป็นเกมแบบว่าแนว เอ ฟ พี เอส นะคล้ายๆกับเจ้าตัวเกมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเกม โอ้เดี๋ยวเราชุบเพื่อนก่อน ปั๊บแป๊บนึงนะคนดูเดี๋ยวผมค่อยอธิบาย อ่าคล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Battlefield นะครับบวกผสมกับเจ้าตัวเกม Delta Force เอ้ยไม่ใช่ Delta Force ไอ Arena Breakout นะท่านผู้ชมนะ เอ้ย มันมีมันมีมันมีงูมันมีงูแถวนี้ เฮ้ย โอ้โถเอ้ยมันมีตัว มันมีตัวตึงอยู่แถวนี้ดีว่า คนดูเดี๋ยวผมลงก่อน มันจะเป็นเกมแบบ เอ ฟ พี เอส นะ เอ ฟ พี เอส Shooter คล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Warzone อะไรพวกนี้หรือว่าในส่วนของ Battlefield นะครับบวกกับ Arena Breakout นะท่านผู้ชมนะเออไปรวมเล่นกันได้นะครับในช่วงนี้เบอร์เบอร์กินยาเยอะไปหน่อยนะครับ <laughs> กินยา แก้ปวดกับภูมิแพ้นะท่านผู้ชมนะไซนัส โอ้ยเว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 ้ย หลบหนีหลบหนี ไม่งั้นเราถอยนะท่านผู้ชมนะ ผมไปชุบเพื่อนก่อนฝั่งนู้น เออ โอ้ย ทำไมตรงนี้มันนัวจังเลยวะคนดูแป๊บนึง โอ้โหฝั่งนู้นยังเยอะ โอเคเราต้องกลับมาอยู่ที่หนึ่งให้ได้ในแมตช์นี้ เออ ลงครับ แล้วเล่นหมอนะท่านผู้ชมนะ ไปไปลุย ยิงระเบิดควันไปก่อนครับคนดู เฮ้ยอะไรวะน่ะเออ โห ทอดดาว ยู เอ วี โคตรเท่คนดู ไปครับเก็บ เฮ้ยโอ้โห เกือบตุยนะตรงนี้ โอ้ฝั่งนี้แม่งอยู่คนโคตรเยอะ โอ้โห แม่งอยู่กันโคตรเยอะแถวนี้ อาทิตย์แล้วเราแบบเอาสไนยิงไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ เอาเว้ยเอาเว้ยลงเติมลงเติม
This is our last defense. We
แป๊บนึงผมเลือกรถถังได้ไหม โอเคโอ้โหรถถังต้องเป็นหมื่นแต้มว่ะคนดู เอาไว้ก่อน สวยชุบเพื่อนก่อนนะฮะ วู้ฮู้ ไปเลยเพื่อน มาดิมุมเนี่ย
Taking objective Charlie one.
เต็มเลยว่ะคนดู สวยสวยสวยแตกแตก สวย ยังเดือดยังเดือด สวยครับ โอ้โหล่วงล่วงล่วง เอาเว้ยเว้ย โอ้โหมันมีมันมีรถใหญ่มามีรถใหญ่มา อู้ ไม่เอารถใหญ่มาเลยโอ้ชื่อจีนมาเลยคนดู สงสัยจะเป็นแบบเอ่อพวกอ่ามาเล่นแพลตฟอร์มนี้แน่เลยนะตอนนี้เขาเปิด global อยู่นะครับเปิดทดสอบแบบ global ผมเอาเอ่อ ตัวยิงรถถังกับ Sting เอ ที โฟร์ Javelin มา ต้องเอาอันนี้นะครับผมไอ้นี่ยิง ยิงเลยสวย นั่นแหละสวย แต่ไม่แตกนะครับท่านผู้ชมนะ อุ้ย โอ้ยมันมีตัวหนึ่งตรงนี้ สวยเพื่อน ทุบได้ก็ได้ดิ
Sonic trap deployed. Sonic trap stunned someone.
อืมบังอาจบังอาจ อุ้ย โอ้โหย ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี เอาว่ะเอาว่ะ ผมต้องมาไล่ยิงรถถังก่อนนะคุณดูนะ
Charlie one, lost. Take it back.
นี่รถถังไปละ โอ้โห มีตัวรอหลอยอยู่นะครับตรงนี้ เออตายก่อน ดีนะยังไม่มีคนเอารถถังลงนะเนี่ย ผมเอาตัวลงเอ่อเอาสไนลงดีกว่า เซตนี้โอเค
There's nowhere to retreat to. Do not
นี่สามพันผมลงไม่ได้อะ สวยแตก
The situation is critical. Stand your ground. Defend at all costs.
ได้อยู่ได้อยู่ เอาดิ
We cannot lose this critical objective.
สวยสวยร่วง หัวตึง ลงขาตั้งก่อนเลย อื้อ อื้อ อื้อ
Allied forces are taking objective Charlie one. Reinforce fire support.
นี่เนี่ยร่วง สวย ร่วงโอ้โหกำลังจะยิงมันร่วงเลยสงสัยต้องไปหามุมซุ่มดีๆคนดู อย่างนัวอย่างนัว เฮ้ยเรายังอยู่ที่เจ็ดอยู่นะฮะ ต้องไปหามุมซุ่มยิงดีๆครับคนดู ขึ้น zipline นี้ได้ไหมโอเคน่าจะได้อยู่
Do not let this sector fall.
แต่มันเป็นที่มั่นสุดท้ายเราแล้วนะนี่ตรงนี้
Allied forces are attacking objective Charlie one. Send reinforcements to the objective.
เอ๊ ตั้งหาตั้งก่อนเลย
We have cleared objective
รอลอยเลยครับคนดู ร่วง
Allied forces are taking objective Charlie two. Reinforce fire support.
นี่มันยิงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ
Our forces have taken full control of objective Charlie one.
สวย สวย
Let's go for the next objective.
This is the final line of defense.
เนี่ยมันควันอย่างเงี้ยผมมองยากอะคนดู
We have cleared objective Charlie two. Stay sharp.
ได้อยู่ได้อยู่ ดันไว้ดันไว้
This is our last
อืม
Secure it with all
ช่วยเพื่อนยิงก่อนนะครับตอนนี้ ไม่มากก็น้อยอะตอนนี้ ไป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 
The enemy is attacking objective Charlie two.
โอ้ยรถถังมันลงมาแล้ว
Where are they hiding?
ยิงไปนะครับหลีสแกนก่อน
The enemy has taken objective
สวยโอ้โหโดนหัวนึงอยู่ โอ้แม็กนัมแล้วก็โหดนะคนดูผมบอกเลย นี่มันมาละคนดูไอ้รถถังตัวนี้ ผมมาลิงรอเลย
Secure our last sector, whatever it takes.
เอาเว้ยมุมนี้แหละ อ้าวนี่แหละ
The enemy has taken objective Charlie.
อือบอมลงไปแล้ว สวย เอาเว้ยเว้ยตรงนี้เต็มเลย มีไหมแถวนี้ ได้อยู่ได้อยู่คนดู อะไรมันมามาละ
The enemy has cleared objective Charlie two. Need a quick counterattack.
เอ๊ะ เฮ้ย รอบนี้ผมไม่ค่อยลงไปบูนะ
This is our last position.
ต้องไปยึดฝั่งนี้ไว้ก่อน
You've got.
Time to paralyze them.
We've passed the halfway
ไปไปไป
operation. It's not over yet.
สวยสวยสวยแตกแตกแตก อุ้ย
The enemy has cleared objective Charlie one. Need a quick counterattack.
สวยสวย เอื้อ บอมใครวะ ต้องเปลี่ยนก่อนนะ เก้าสิบเก้าโอ้ทีมเรากำลังจะแพ้นี่หว่า เอ ที โฟร์ แล้วกันคนดู หรือ Stinger Launcher วะ น่าจะเป็น Stinger นะผมว่า
Secure our last sector, whatever it takes.
อืมไม่ใช่แล้วน่าจะเป็น เอ ที โฟร์ แล้วถูกแล้ว เลือกจานผ่าหน้าได้ไหมโอ้โหไม่ได้อีก มันต้องใช้หมื่นสองนะท่านผู้ชม ไม่มีใครเอาฮอลงเลยนะตอนนี้ สวยสวย
Enemy forces at low capacity. Carry on.
ต้องดันเข้าไปนะครับไปช่วยเพื่อนยึดไว้ก่อน อุ้ยข้างบน เนี่ยข้างล่างมันมีนะครับตัวหนึ่งตรงนี้
I need a hand.
สวย นั่นแหละ
I'm injured. Need help.
อ่า defeat แพ้เลย บากะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Delta Force Hawk Ops นะสำหรับใครที่อยากจะไปโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นเซิร์ฟอ่า Garena นะครับเออเขาจะเอามาเปิดไทยนะวันวันที่ห้านะครับเออเตรียมตัวได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดู